ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับวันนี้มาเที่ยวงานกาชาดนะครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับผมไปชมกันด้านในครับ ครับผมเข้าไปในงานกันเลย นะครับหน้างานครับจะต้องอ่าสแกน กันก่อนนะเจ้าหน้าที่ก็ให้ไอฉีดอ่าเขาเรียกว่าอะไรแอลกอฮอล์กันนะเพื่อความปลอดภัยนะครับการ์ดไม่ตกกันอย่าลืมใส่หน้ากากกันนะครับคนเข้าไปในงานสแกนเรียบร้อยหกสาม สามสิบหก
อ่า
จุดสี่ไม่ใช่หกสิบสาม
ผมขออนุญาตที่จะทำหน้าที่ในช่วงต้นแทนพิธีกร
โอเคครับ ไปด้านในกันเลย
ทันทีเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่สวยๆน่ารักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ อ่ารู้สึกว่าจะมีคนได้รางวัลแล้ว เออไปดูกันที่ว่าได้อะไรได้อะไร
ครับรางวัลใหญ่ในค่ำคืนนี้ออกแล้วครับหนึ่งรางวัลเป็นจักรยานนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะครับ
นี่ไง โอ้โหผู้โชคดีวันนี้นะครับได้จักรยานแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะ
รถจักรยานยนต์ สีชมพูคันนี้ครับ
ครับเด็กๆทั้งสองนะครับแบ่งกันขี่นะ
อันนี้คือน้องสองคนเป็นผู้โชคดีใช่ไหมครับ
ให้คุณพี่ขี่คุณน้องสอนก็ได้เนาะแสดงความยินดีกับ
แล้วแล้วขี่กันยังไงครับเนี่ยพี่น้องใช่ไหมครับ
ครอบครัวนี้ด้วยนะครับได้รางวัลกันแล้ว
อ่ามาถ่ายรูปกันก่อนครับ
สลากกาชาดปีนี้นะครับเห็นว่าปีนี้มีรางวัลใหญ่ไม่ใช่ปีนี้สิ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อ่าเชิญผู้โชคดีบนเวทีก่อนครับ
วันนี้วันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยมีรางวัลใหญ่
เอาสัมภาษณ์ก่อนดีกว่าผู้ใหญ่ซื้อกี่ สวยครับยิ้มสวยๆ
สองรางวัลก็คือมอเตอร์ไซค์นะครับ
อ่าอนุญาตให้ถอดแมสยิ้มได้ครับ
ยังตอนนี้ระหว่างที่ผมทำคลิปอยู่ตรงนี้ยังไม่ออกนะครับเดี๋ยวรอลุ้นยังทันอยู่นะแวะเข้าไปลุ้นรางวัลก็ได้การทำบุญไปด้วยแล้ว
ไหนดูมาจากที่ไหน มามาจากโรงเรียนไหนครับ เรียนอยู่โรงเรียนไหน
ได้ลุ้นรางวัลใหญ่ด้วยมอเตอร์ไซค์สองคันนะครับ
ธีราสง อยู่ที่อำเภออะไร
ใคร
อำเภอเมืองนะครับอ๋อถือว่าเป็นผู้โชคดีนะครับ
ดวงเฮงๆเข้าไปเที่ยวในงานได้เลยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ขมักเขม้นนะครับสวัสดีครับเราสภากาชาดนะครับ
น้องผู้ชายครับน้องท่านนี้ครับซื้อเพียงแค่สาม
สวยๆทุกท่านนะครับ นะแล้วก็ดูบรรยากาศนะครับตรงที่บริจาคเลือดนะครับบริจาคอวัยวะนะครับมาที่นี่กันได้เลยนะครับศูนย์บริจาคนะครับทำบุญสร้างกุศลใหญ่กับงานกาชาดปีนี้กันครับเข้าไปดูในงานนะครับก็จะมีของเอากินของกินเล่นกินจริงนะมีเยอะแยะมีเสื้อผ้ามีเอ่อแฟชั่นแฟชั่นนะครับของจิปาถะนะก็สามารถเข้าไปจับจ่ายใช้สอยกันได้แล้วก็อ่าไปเที่ยวกันได้นะครับวันนี้ค่อนข้างจะ
บอกลงทุนไปสองร้อยบาท
อากาศ ร้อนเนาะตอนกลางวันแต่ตอนเย็นนี้อากาศดีมากๆครับเข้าไปในงานก็ไม่ร้อนนะคนก็เริ่มทยอยกันมานะครับเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับหลากหลายนะครับเอ่อ อยากกินอะไรจัดไปเลยนะครับแล้วก็ร้านค้าแต่ละร้านค้านี่ก็จะเข้าร่วมโครงการไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งเราชนะ นะครับก็สามารถ ไปใช้จ่ายกันได้นะครับสแกนกันได้เลยนะครับตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะตกนะครับประมาณหกโมงกว่าๆเนาะหกโมงเย็นเนาะก็เก็บบรรยากาศริมแม่น้ำตาปีมาฝากตรงนี้ก็คือริมเขื่อนแม่น้ำตาปีนะครับหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เองนะครับไอศกรีมโคนแท่งเดียวน่าจะพอมีมินิ อ่าอะไรมอเตอร์โชว์ด้วยครับนิสสันบูธนิสสันนะครับแวะได้มีโปรโมชั่นดีๆแจ่มๆเลยครับน้องๆน่ารักมากบูธมาสด้าก็น้องๆน่ารักมากนะครับแวะไปทักทายสอบถามเพิ่มเติมก็ได้โปรโมชั่นพิเศษหลากหลายเต็มไปหมดนะครับโตโยต้าก็มานะครับมินิมอเตอร์โชว์ที่งานกาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมอเตอร์ไซค์ก็มาก็มีครับ สวัสดีครับสวยมากเลยครับรถก็สวยคนก็สวยนะครับ อ่าไปในงานกันต่อมีชิงช้าสวรรค์นะครับ จุดเด่นในงานเลยนะครับ ก็พา ครอบครัวสามารถพาไปเด็กๆไปเล่นไปอะไรกันได้นะครับแล้วก็มีของทานของอ่ามีอ่าเก้าอี้ โต๊ะเก้าอี้นะครับสำหรับรองรับครอบครัวสามารถไปนั่งทานทั้งหมู่คณะหรืออะไรครับเด็กๆก็สนุกสนานกันไปผู้ปกครองก็ทานก็กินกันไปอะไรประมาณนั้นครับมีอาหารหลากหลายเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลหรือว่าอาหารจานเดียวนะครับเด็กๆก็โดดดึงๆๆๆๆกันเลยนะครับมีความสุขมากๆเพราะว่าตอนเย็นๆอากาศค่อนข้างดีกุ้งตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับนี่คืออาหารทะเลนะครับสุราษฎร์ธานีเมืองใหญ่ไข่แดงแห่งแหล่งธรรมะเออนั่นแหละแล้วก็อุดมสมบูรณ์ด้วยอาหารการกินนะครับอู่ข้าวอู่น้ำนะครับน้ำแม่น้ำตาปีไม่เคยเหือดแห้งก็สุราษฎร์ธานีนะครับปลาตัวโตๆเลยนะครับสามารถใช้ทั้งเราชนะและคนละครึ่งได้นะครับ อืมจับจ่ายใช้สอยกันคึกคักนะครับค้าขายดีกันนะครับแมงดายำแมงดาแซ่บเห็นแล้วน้ำลายสอเลยร้อยเดียวเองนะครับ ครับงานกาชาดปีนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ แล้วก็สามารถไปเที่ยวได้วันนี้วันที่ เจ็ด เนาะก็เริ่มเอ่องานเริ่มมา สาม วันแล้วนะครับ ก็แวะมาถ่ายทำบรรยากาศนะครับ มาให้ชมกันว่ามีอะไรกันบ้าง ก็สามารถแวะมาเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอยกันได้ที่ริมเขื่อนแม่น้ำตาปีจวนผู้ว่านี่เองนะครับโอ้โหอาหารทะเลสดมากๆนะครับยำอันนี้น่าเจ๊ะมากๆเลยนะครับ พาไปดูบรรยากาศตรง ตลาดน้ำเนาะถนนคนเดินนะครับวันนี้ก็จะเป็นตรงที่ท่าปาวานเนาะตรงที่สถานสถานที่ตรงนี้สามารถถ่ายรูปเช็คอินกันได้นะครับอันนี้ก็คือจุด เขาเรียกว่า ไอ้จุดจุด เช็คอินของจังหวัดสุราษฎร์ธานีถ้ามาริมเขื่อนแม่น้ำตาปีหรือว่า ตลาดน้ำถนนคนเดินนะครับแวะมาถ่ายรูปกันที่นี่นะครับท่าปาวานนะปาวานก็ยังใส่แมสนะครับป้องกันนะครับกาดไม่ตกนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ยัง ปลอดภัยอยู่ตอนนี้นะครับ ก็กาดไม่ตกเนาะพี่น้องประชาชนก็ดูแลสุขภาพดูแลดูแลตัวเองต่างคนต่างดูแลตัวเองก็จะเกิดความปลอดภัยขึ้นนั่นเองนะครับบรรยากาศสบายมากๆนะครับยามเย็นจังหวัดสุราษฎร์ธานีริมแม่น้ำตาปีเห็นตรงข้ามเมื่อกี้ก็คือเกาะลำพูเนาะอ่าตอนนี้คนเริ่มเยอะมากขึ้นนะครับตอนค่ำยิ่งค่ำยิ่งมากขึ้น มากขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไรอะเพราะว่ามันอากาศดีไง คนก็สามารถมาเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอยกันได้ สินค้าก็ราคาไม่แพงจากโรงงานนะครับ แวะมาอุดหนุนกันนะพอค่ำๆก็จะมีงานแสดงของน้องๆนะครับ เนี่ยคนเข้าคิวเริ่มมางานกันเยอะยาวเป็นรถไฟเลยครับ ยาวมากๆครับ ที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ แวะมาเที่ยวงานกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์กันนะครับ สามารถกดติดตามกันได้นะครับ มีบรรยากาศดีๆ สุราษฎร์ธานีก็จะนำมาฝากกันอีกนะครับ กับช่อง YouTube Channel Siam Channel by ช่างหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ